สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่กันค่ะ อันนี้นะคะเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะคะ ราคาไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ ห้าสิบบาท นี่นะคะ มันสโลแต่สโลจะไม่มากนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นกันนะคะ ทำให้สโล อยากให้มันสโลมากกว่านี้ทำยังไงดีนะ เดี๋ยวเห็นส่วนมากนะคะ เขาจะเอาไปแช่ตู้เย็น บางทีก็อันนี้นะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะสโลไหมนะคะ เห็นเขาแล้วอีกวิธีหนึ่งนะคะ เห็นเขาบอกกันว่าเอาไปแช่ เออเอาไปแช่ในน้ำทะเลค่ะ มันจะสโล อันนี้ก็สโลอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอยากให้มันสโลมากกว่านี้ค่ะ ตามไปกันเลยค่ะ อันนี้อยู่ในห้องนะคะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไอ้นี้จะมืดหน่อยนะคะ
เทพทันใจ ขอให้ลูกถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ
เปลี่ยนค่ะ เอาชักมาแช่ช่อง
มันจริงนี่คะ แค่เขาจะช่วยชีวิตของฉันให้ดีขึ้นดีคิดดีทำดี
นี่
โดยเฉพาะการขอโดยที่ไม่ทำอะไรเลยแล้วก็รอความช่วยเหลืออย่างเดียวเนี่ย
มันจะมืดมืดนะคะ นี่แล้วก็ปิดไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอสัก เอ่อ สักประมาณ เดี๋ยวเรารอสักประมาณ ห้านาทีนะคะ เฮ้ สักประมาณ ห้าหรือถึงสิบนาที หรือว่าใครอยากให้สโลว์มากๆ ถ้าใครอยากให้สโลว์มากๆ ก็สักประมาณ หนึ่งชั่วโมง หรือว่า ห้าสิบนาทีก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรารอก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาเล่นตุ๊กตากันก่อน ตุ๊กตานะคะ มีอยู่ เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะคะ ตุ๊กตาตัวใหญ่มีอยู่สี่ตัว เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ ตัวแรกที่ได้มาตัวแรกก็คือ โดราเอมอนค่ะ นี่นะคะ กระดิ่งมันหายแล้ว กระดิ่ง แล้วก็มีกระเป๋าวิเศษด้วย จมูกชอบมากเลย มันนิ่มๆอ่ะ มันนิ่มๆ แต่ เออมันผิวผ้ามันหยาบไปหน่อยตรงเนี้ย ผ้ามันหยาบ แล้วตัวที่สองนะคะ ตัวที่สอง เป็นกอริลลาค่ะ อันนี้ตัวแรกนะคะ ตั้งชื่อให้มันว่า โดราจัง แล้วก็ตัวที่สองนะคะ นี่ชอบที่จมูกมันมากเลย จมูกกับมือมันอะ มือมันยาวมาก ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า เอ่อ กอริตี้นะคะ กอริลลากอริตี้ ตัวนี้นะคะ ตั้งชื่อให้มันว่ากอริตี้ เพราะมันเป็นผู้หญิง นี่นะคะ และตัวตัวนี้นะคะจะ เออตัวตัวนี้จะเป็นชื่อว่า แพนดี้นะคะ แพนดี้ นี่ชอบมาก แล้วก็ตัวที่สามนะคะ ในนี้ตรงนี้นะคะอยู่ในห้องนอนของแพนเองค่ะ ห้องนอน นี่นะคะตัวที่สี่ ได้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ ชอบมาก ชอบมากเลย นี่นะคะ ชึชึชึชอบมากตัวนี้ แล้วสองยังอีกสองตัวนะคะ แต่เป็นตัวเล็ก นี่มันน่ารัก แต่มันนุ่มด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวพิเศษชอบนอนกอดมาก ตอนแรกนะคะติดมาข้าง แต่มาติดตัวนี้แล้ว แต่ปะถ้าจะไปไหนไกลๆนะคะ สมมติไปบ้านปู่อะไรอย่างนี้นะคะ จะพาหมอนข้าง แล้วนี่ค่ะอีกสองตัวตัวเล็กนะคะ อันนี้ก็ พ่อซื้อให้ ตัวนี้ก็ได้มาได้มาตั้งนานแล้วนะคะ ตัวนี้ ได้มาตอน รับ บัณฑิตน้อยนะคะ นี่สกุชชี่ของเรานะคะ คงจะได้ที่แล้วนะคะ ไปกันเลย ไปกันเลยนะคะ เปิดตู้เย็นดูค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ส้มผัด ส้มตกนะคะ เออไม่ใช่ค่ะ มะม่วง นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยนะคะ นี่นะคะ สกุชชี่ของเรา ตั้งไว้เลย อุ๊ย สโลว์กว่าเดิมอ่ะ อุ๊ย น่ารักอะ ชอบที่มันสีม่วง นี่นะคะ สวยมาก สวยจริงๆ นี่ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันจะสโลว์มากกว่าเดิม วันนี้นะคะ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ กับวิดีโอหน้าค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวสกุชชี่อีกหนึ่งอันนะคะ แต่เป็นอันเล็กนะคะ ในวิดีโอหน้าเลยค่ะ กดไลค์แล้วกดติดตาม ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แชร์